มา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 ค่ะ เห็นแล้วเจอแล้วนะคะ น้องขนุนกับมะขามนะคะ เจอแล้ว ให้สาวปานนะคะ เป็นคนไปอุ้มมา แม่ถิ่นไม่ชินนะคะ เพราะว่าไม่เคยเลี้ยง เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วค่ะ มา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 
เอ๊ะเจอแล้ว เอฟ ซี เอ้ย
แล้วจะเอาอะไรใส่ เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะ ค่ะ เจอขนุนกับมะขามแล้วเด้อค่ะ ตกใจน้องวิ่ง <laughs> จากนาตาย เหรอคะ เย่เย่โชคดีนะคะ ไม่หายนะคะ หนูตกใจค่ะ นี่ค่ะ สาวปานนะคะ เคย เคยเลี้ยงนะคะ แต่แม่ถิ่นไม่เคยเลี้ยงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมเดนะคะ เคยเอาไปเลี้ยงนะคะ แต่ตอนนี้เอามาไว้ที่นานตาชาญนะคะ เห็นแล้วเจอแล้วค่ะ
เอากล้องมา
มาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กินขนมหิวหิวหิว
หิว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  เราก็ไม่ได้เอาข้าวมาเนาะ
เอากล้องมาให้หน่อย เดี๋ยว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 
เจอแล้วเจอแล้วนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ
นี่ หิวเหรอหิวเหรอ
อ่า
นี่หิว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 
โอ้หิวมากเลย
ขึ้นรถกลับไหม
หิวมากเลย
เดี๋ยวหาขนมให้กินอีก อย่าดื้ออย่าดื้อ
เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ค่ะ ขนุนกับมะขามนะคะ
อืม มะขามมะขาม
เห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วหิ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 ว
เหนื่อยไหมหิวไหม
โอ้
โอ้ขนม
ขนมก็หมดนะ
อย่าเสียงดัง
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วหิวหิวจัดบ้างในป้าหาขนมให้โอ้ยสาปานมีขนม น้องวันใหม่นี่มีสองห่อนี่มากินด้วยกันนี่
<laughs>
อ่ะมากินมากินมากิน
กิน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 
มากิน
อ้าวคงจะหิวมากเลย
อันนี้
คงไม่ได้ไปอยู่ที่วัด
อันนี้ โอ้ย
ถ้าอยู่ที่วัดก็คงจะมีขนมกินเยอะ
ถ้ามีที่บ้านคงมีข้าวกินแหละ ไปอยู่ไหนมาฮะ
แล้วนี่ โอ
เจอแล้วนะคะ
้เจอแล้วนะคะ
ป้าพากลับยังไงน่ะ โอ้ย
อ๋อ จะพากลับยังไงเราไม่มีที่ใส่นะ
นี่นะคะ เราจะพากลับยังไงเดี๋ยวไปเรียกตาชาญเนาะให้เจ้าไปเรียกตาชาญมา
ถ้ามี
ว่าเจอแล้วน่ะอยู่นาพ่อแอมน่ะ อืมเอาอะไรมาให้กินเนี่ยค่ะ
เห็นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะ
ร้องไห้ตามเลยโอ้ยพ่นหิวเนี่ยมีขนมอยู่กี่ห่อเนี่ย
ตัวไวเนาะเจอไวค่ะ
อืมดีใจจริงๆนะคะ
มาเที่ยวไกลจังเลยขนุนมะขามมาเจอไว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนคุ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนคุ้นเดี๋ยวอ่อยเอาก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่อยเอาก่อนเนาะ
อ๋อ มา มาถึงนะคะ เพราะว่านาตาชาญก็อยู่ตรงโน้นนะคะ เขาก็คงไม่พากันมาตามหานะ
อืม
ถ้ามาตามหาก็คงจะเจอนะคะ
อืม อ
เจอืแล้วเจอแล้ว
ม
ขนุนกับมะขามนะคะแอดบุญญาภานะคะ ตัวไวเนาะ
นี่เจอแล้วนะคะคงหิวนะคะโอ้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยอุ้มเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนกินก่อนเนาะให้เพื่อนกินด้วยกันโอ้จำกันได้หรือยังบัดนี้
เจอ จำได้แล้วจำได้แล้ว
จำกันได้ยังเอา เครื่องดับซะเลย
เขาก็มาหาเขาไม่มีใครมาหานะคะ
นี่นะคะ
ก็เลยไม่เจอเพราะว่า
ว้ายอย่าว่าคุณใครคุณค่ะ
มาหาแล้วแต่ไม่เจอ
สวัสดีค่ะเอฟซี ทุกท่านนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้สาวปานกกอกด้วยนะคะอ้าวเน็ตหลุดนะคะเน็ตหลุดนะคะ
เจอแล้วเจอแล
คนดูเป็นพัน้นะคะ
วนะคะไม่มีใคร
เน็ตหลุดเลยนะคะ
ค่ะไม่รู้ว่าสาวปานจะอุ้มไปได้บ่นี่ค่ะ
จ้านี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเน็ตหลุดนะคะ
ถ้าไม่ได้ก็คงจะให้ตาชาญนะคะมาเอาเพราะว่าอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่มีที่ใส่
สักครู่นะคะ นี่ เจอแล้วนะคะขนุนมะขามนะคะค่ะ
ค่ะเขาคิดถึงบ้านค่ะแม่คงจะวิ่งกลับบ้าน
โอ้ยดีใจดีใจนะคะ
<laughs> คงไม่เจอไม่รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหนเพราะว่าอยู่แต่บ้านลุงนะคะแต่
นี่นะคะเจอ
เพิ่งเอามาเพิ่งเอามานะคะ
ขนุนกับมะขามแล้วนะคะว่า เอฟ ซี พันคนเหลือหกร้อยท่านเลยนะคะ
คุณกะทิน้ำหอมเจอแล้วนะคะเจอน้องหมานะคะขนุนกับมะขามแล้วนะคะ
นี่นะคะ วิ่งหาตามาหานะคะ ตัวข่าวนะคะลงกันนะคะเออดียังอยู่ด้วยกันเนาะ
ก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ
ดีนะเรายังตัดสินใจเข้ามาดูตรงนี้เนาะ
<laughs>
มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ
ยิ่งวิ่งนะคะยิ่งหลง
นี่เพื่อนนอนอยู่เถียงนี่นะคะเถียงหน้าต่ายนี่นะคะเพื่อนมาอยู่เถียงหน้าต่ายนี่นะคะร้องหมุนหมุนหมุนนะคะค่ะไหมนะคะ
ทางค่ะแม่ มาเจอแล้วนะคะจะเอาไปถ้าเอาไปไม่ได้ก็ค่ะเอาไปบอกให้เขา
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวถือเนี่ยเดี๋ยวป้อนขนมก่อนเดี๋ยวป้อนขนมก่อนนี่ไงวีออสก็มาช่วย
อ้าวมาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะถือให้หน่อยเดี๋ยวป้อนข้าวก่อนอยากไปเฮามานี่
ยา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 
มากินขนม
มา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 ค่ะ
มากินขนม
อ่าเจอแล้วเจอแล้วนะคะน้องอยู่นะคะน้องออนพี่มอนพี่นิดหมด
ไม่เฮาไม่เฮา
มามาถึงนี่เลยเหรอ
ละ ขออนุญาตออก <laughs> ค่ะชาร์จแบตเตอรี่นะคะก่อนนะคะขีดแดงแล้วค่ะพี่
มาเดี๋ยว
เอ้ยวีออสเราจะทำยังไง
กลับมาจากทำธุระ
อุ้มไปไง
อุ้มไปไหนล่ะ
อุ้มกลับไง
เหรอ
อ่าให้บีออสอุ้มไป
ไหนเขาบอกว่าแกบอกว่าเจอแล้ว
เจอในเจอสวนยางไงเจออยู่สวนยางไง
ค่ะ
ได้ยินเสียงมันร้องไง
มาเจอจริงๆแล้วเด้อสาวปานกำลังให้ขนมนะคะตอนนี้
อืมนี่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเก็บขยะก่อนโอ้กิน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 นะอุ้มเลยมะขามอุ้มมะขาม
มามันมาถึงนี่เลยเหรอื
อ
มาถึงนี่เลย
ม มะขามมึง
โอ้มันเล่นถึงนี่เลย
ค่ะ
ไหนมอมแมมไปเลยนี่อ่ะสวัสดีเลยเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำมันก็เลยมอมแมมนี่แหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูมอมแมมนะคะหนูมอมแมมนะคะ
เจอแล้วเจอแล้ว
มอมแมมหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราเอากลับเนาะเอากลับไหมหรือว่ายังไง
เอากลับไง
เอากลับไปไว้ไว้ไหนล่ะข้างนอกบ้านลุงเนาะ
วีออสเอาอะไรมาใส่
เดี๋ยวจะไม่กัดสายไฟบ่
โอ้ยอุ้มไปก็ได้
อุ้มไปเดี๋ยวพี่ออสอุ้มไปคนเดียวได้ไหมล่ะเขาจะอุ้มสีดำ
ได้
อืมจะอุ้มนั่นไปเดี๋ยวให้แม่บุญหินขับเนาะ
มา มาเนี่ย
อ้าวอ้าวให้วีออสอุ้มไป
อืม นี่นะคะเจอแล้วนะคะ
<laughs> อุ้ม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 นี่ค่ะ
โอ้ทำไมกล้องดับล่ะบัดนี้
นี่ค่ะเจอแล้วเจอทั้งสองตัวเลยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้ถ่ายไปนี่นี่นะคะเจอแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะโนน เอฟซีพันท่าน้
เจอแล วนะคะ
หายไปหมดเลยนะคะกล้อง
มันหมุนเหรอ
ดับเลยนะคะ
อ้าวสาวปานจะเอาสีดำนะคะ
หมุนนะคะ อืม
อุ้มไปเลย
โอ้ยมาถึงนี่เลย
อุ้มขับรถได้บ่
วิ่งมา
นะ เจ้าน่ะจะขับได้
เจอแล้วเจอแล
ไม่อาบน้ำด้วย
ไหมนะคะ
้ว
นู่นเอฟ
เหม็นยังวะ
ซีหายไหมไม่อาบน้ำเหม็นเลยนี่
ไม่อาบน้ำ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเก็บขยะให้เขา ไปขี่รถกลับเนาะ นี่นะคะเจอแล้วนะคะ เอฟซี
ไป
นะคะเจอแล้วนะคะ
อยากวิ่ง
เจอแล้วเจอแล้ว
ไป
จะอุ้มถ้ามี
นี่ก็นาตาชาญตาฉลาด
กล่องมาใส่ก็คงจะเอาไปทั้งสองตัวได้
ไป เดี๋ยวเราก็เก็บกล้องเดี๋ยวนะ ไปเดี๋ยวเราจะถ่ายปะ นั่น หิวจนไอแล้วบอกเฮ้อเนาะ
ไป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 
ไป
กลับด้วยกัน
กลับ กลับด้วยกันนะคะ ไป
เจอทั้งสองเลยเด้
ในที่สุดก็เจอกันแล้วเนาะ
อค่ะเจอทั้งสองตัวเลย
เยี่ยวใส่ เสื้อนะ
เหม็นเลยนี่ไม่อาบน้ำเหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นไม่อาบน้ำเยี่ยวใส่เสื้อนะ
อืม
นี่ค่ะ
เดี๋ยววิ่งหายกระเลิดเติดเติงไป
ครบทุกทั้งสองตัวแล้วนะ
นี่ครบทั้งสองตัวเลยนะคะ
มา
นี่เจอแล้วนะคะ
วีออสเอาสีขาวนะคะสาวปานก็เอาสีดำค่ะ
จ้ะเดี๋ยวให้วีออสสีขาวนะคะ
วิ่งมาถึงนี่นะ
โอ้ยดีนะคะที่ตัดสินใจมาหาเนาะเพราะว่าแดดร้อนก็คงหมาคงคงอยู่ในที่ร่มนะคะ
มามามาค่ะ มันหิวมากเลยนะคะ ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ ให้ขนมไปก็กินหมดเลย
ให้ขนมไปสี่ห่อ
<laughs>
งานได้กินขนมเลยนะคะขนม
นี่ค่ะ
ลูกสาวสาวปานเด้อกินจนหมดเลยนะคะสี่ห่อเนาะ
ไม่ได้กินเลยค่ะ น้องวันใหม่ก็จะไม่ได้กินนะคะ ไปซื้อใหม่
น้องวันใหม่ไม่ต้องกินนะให้น้องหมากินเนาะ
<laughs>
เออนะคะดีนะยังมีขนม
เจอแล้วเจอแล้วจะจะขับรถยังไงนี่
ติดถุงมานะคะ นี่
ค่ะ
เจอแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะเจอแล้วนะคะ
เจอแล้วนะคะ
นี่บอกป้าแตนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเจอเรียบร้อยนะคะ
อยู่ที่สวนยางนะคะ เจอแล้วแต่
เดี๋ยวจะ
หิวอยู่นะคะตอนนี้กำลังหิวอยู่นะคะเดี๋ยวก็จะเอาไปหาข้าวหาปลาให้กินนะคะ
เอาไปไว้ที่บ้านเนาะ สงสารเนาะ
ค่ะอุ้มมาแล้ว
เจอแล้ว นี่
นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ
นั่นเหม็นก็เหม็น เหม็นก็เหม็นไม่ได้อาบน้ำ
จะอุ้มไปยังไงเนาะ ทั้งกล้องทั้งน้องหมา
ทั้งกล้องทั้งน้องหมาเลยบอกเฮ็ดจังไดล่ะเดี๋ยว
ไป
จะเอาไปยังไง
ขออนุญาตจบคลิปก่อน
ค่ะ
ไปได้ไหมล่ะพี่ออส
นะส่องมาเนี่ยไอ้
ไปได้ไหมล่ะ
วีออสก็จะเอาไปนะคะ
ไปได้ครับไปได้
วีออสเอาขนุนมะขาม
อืมขอบคุณสาวปานวีออสแล้ว
ไปได้ครับไปได้
ดีนะคะ ป้าแตน นี่ป้าแตนคงดีใจมากเลยนะคะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะ
โอ้ยดีนะยังรู้จักอยู่เถียงอยู่นาเนาะ
<laughs>
โอ้นะคะเรียกก็ทำเป็นยิงนะคะหิวจน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าจบให้สาวปานหน่อยนะ